Charge Every Charging Journey เชื่อมต่อ อี วี Charger เพื่อทุกไลฟ์สไตล์ผู้ใช้รถ
คุณผู้ชมคะยังอยู่กับรายการพิเศษ Road to the Future เลือกตั้ง หกหก อนาคตประเทศไทยนะคะ ผ่านหน้าจอเนชั่นช่อง ยี่สิบสอง ค่ะ เราเกาะติดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ถึงดึกเลยคืนนี้จนกว่าจะนับคะแนนเสร็จว่าพรรคไหน
ครับ
สสคนไหนจะได้เป็นว่าที่สสก่อนที่กกตจะรับรองอย่างเป็นทางการนะคะ
อ่า คือวันนี้คงเห็นอย่างไม่เป็นทางการท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีก <laughs> อีกนานเลยล่ะ กว่าจะเห็นอย่างเป็นทางการ
หกสิบวันน่ะอ่า
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องร้องเรียน คือตอนนี้แค่ร้อยกว่า แต่เราไม่รู้หรอกว่าหลังจากปิดหีบแล้วเนี่ยจากร้อยมันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้อันนั้นปัญหากกต
ค่ะ
แต่ปัญหาคนเลือกตั้งเนี่ยมาแล้วฮะ หลายคนก็บอกอยู่แล้วว่าการอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้ง ต้องทำให้คนเนี่ยสามารถไปใช้สิทธิ์แล้วรู้ว่าเราเลือกเรารักพรรคไหน เรารักใคร
ค่ะ
เราใช้สิทธิ์ได้อย่างถูกต้อง
อืม
แล้วก็ทุกช่วงวัยไม่ควรมีปัญหา แต่เนี่ยฮะมีปัญหามาแล้ว หลายเขตหลายที่เลย
ค่ะ
คืออย่างตัวอย่างบัตรเลือกตั้งอย่างที่บอกฮะ คือก็มีบัตรเลือกพรรคกับบัตรเลือกคน บางคนก็เอ๊ะเดี๋ยวจะสับสนอ่ะไม่เป็นไรไอ้บัตรเลือกพรรคมันยังมีรายชื่อพรรคมีสัญลักษณ์พรรคได้